เหรียญนี้อยู่ในความฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะได้เข้ามาครอบครอง ที่สำคัญราคาขึ้นทุกวัน ไม่แน่เหรียญนี้อาจจะอยู่ในมือของคุณก็ได้ ตามครูโด่งมาดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับบางครั้งอาจจะตอบช้าบ้าง ยังไงก็ต้องอย่าโกรธกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ครูโด่งสะสมเอาไว้นะครับสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งสะสมเอาไว้ตั้งแต่ปี 2559 ช่วงปลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ 60 น่าจะ 2560 ได้ เหรียญนี้จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หลายๆคนหลายๆท่านอยากจะได้มีไว้ในครอบครองนะครับ แล้วที่สำคัญก็จะมีราคาด้วยปัจจุบันราคายังไม่ตกเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ครับผมก่อนอื่นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญเสี้ยวนะครับเหรียญเสี้ยวจปรนะครับช่อชัยพฤกษ์ นี่คือเหรียญนี่นะครับที่ทุกๆคนก็อยากจะได้มาไว้ในครอบครองเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องยอมรับว่าผ่านมาเป็นร้อยปีเหมือนกัน นี่ครับมาดูด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับด้านหน้าเหรียญจะเป็นพระปรมาภิไธยย่อนะครับจปรมีพระ จุลมงกุฎเปล่งรัศมีนะครับอยู่ด้านบน เดี๋ยวครูโด่งชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ ก็คือจะมีพระจุลมงกุฎเปล่งรัศมีอยู่ด้านบนนะครับริมขอบด้านซ้ายมีคำว่ากรุงสยาม บริเวณนี้นะครับกรุงสยามแล้วก็มุมขอบด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่5เหรียญนี้เป็นเหรียญ แรกๆของรัชกาลที่5เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ทีนี้มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ นี่ครับ จะมีอักษรนะครับ แล้วก็เลขไทยบอกชนิดราคานะครับ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเสี้ยว จะสะกดด้วยสอเสือนะครับเสี้ยว4อันเฟื้อง นี่คือเหรียญเสี้ยว4อันเฟื้องนะครับ ก็จะมีทั้ง เหรียญโสฬสมีทั้งเหรียญอัด เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเสี้ยว4อันเฟื้องนะครับ เดี๋ยววันหน้าครูโด่งจะเอานำเหรียญอัดหรือว่าเหรียญโสฬสแล้วก็เหรียญซิกนี่มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ส่วนขยับลงมานะครับ ใต้เลขนะครับ จะมีจุลศักราช ที่ผลิตนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นปีจุลศักราช 1244 นะครับ 1244 จุลศักราช นี่ครับ ปีพศนะครับ จะใกล้เคียงกับปีพศ 2418 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เสด็จพ่อร.5 ของเรานะครับ ทรงโปรดให้มีการผลิตเหรียญทองแดงขึ้นนะครับ โดยสั่งจาก เมืองเบอร์มิงแฮมนะครับ ประเทศอังกฤษ แล้วก็ประกาศใช้เมื่อ พุทธศักราชพศนะครับ 2418 นะครับ สำหรับเหรียญนี้จุลศักราช 1244 แล้วก็ประกาศใช้พศ 2418 นะครับ สำหรับเหรียญเสี้ยวนี้นะครับ เหรียญเสี้ยวทองแดงเนี้ย ขนาดจะอยู่ที่ 31 มิลลิเมตร แล้วก็ปี จุลศักราช 1244 นี่ ถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตนะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้ผลิตมาออกมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับพศนี้ 10,200,000 เหรียญ สำหรับเหรียญเสี้ยวนี้ผลิตออกมามีอยู่แค่ 2 ปีจศนะครับ ก็มีจศ1236 1238 แล้วก็ 1244 1244 นี่ผลิต 10 ล้านกว่าเหรียญ แต่ว่า 1236 แล้วก็จศ1238 นี่จำนวนการผลิตไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวครูโด่งหยิบเหรียญอีกหนึ่งเหรียญให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่า นี่สำหรับเหรียญนี้นะครับจศ1236 นะครับ สำหรับเหรียญซ้ายมือนี่จะเป็นจศ1236 แต่ว่า 1238 ครูโด่งยังไม่มีนะครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยๆทยอยเก็บสะสมเนาะ เพราะว่าราคา เหรียญราคาแบงก์ก็สูง ถ้าเกิดคนที่จะเป็นนักสะสมก็ อาจจะต้อง เก็บเอาไว้เก็บตังเอาไว้ด้วย นี่ครับ เดี๋ยววันหน้าจะเก็บ 1238 เอาไว้ สำหรับพูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคาเอาไหนๆเอามาแล้ว ราคาถ้าพูดถึงนะครับ ทั้งจส1236หรือจส1244นี่ราคาไม่ต่างกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ที่สภาพของเหรียญเป็นหลักนะครับ เหรียญที่อยู่ด้านขวาของ ที่ครูโด่งถืออยู่นี่นะครับ1244เนี่ยครูโด่งได้มาในราคา900 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ จากตอนนั้นเขาขายอยู่ 1,500 เนาะแต่ว่าเราซื้อมา2เหรียญ3เหรียญพร้อมกันเขาก็ลดมาให้ ก็ตีไปเฉลี่ยแล้ว 1,000 บาทครับแต่เหรียญที่อยู่ซ้ายมือนี่นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเหรียญผ่านการใช้เยอะ ชำรุดเยอะแล้วก็บุบเยอะช้ำเยอะนะครับเหรียญนี้ก็ไม่เกิน500 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่นี่คือราคาที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ แต่ถ้าตามตลาดนัดก็อาจจะแพงมากขึ้นกว่านี้หน่อย นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับในหมู่ของนักสะสมหรือว่าคนที่ เล่นพระ ก็จะเก็บเหรียญนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าความเชื่อของคนไทยนะครับ เหรียญจปร.หรือว่าเหรียญของรัชกาลที่5จะมีความศักดิ์สิทธิ์โดยความเชื่อของคนไทยนะครับ วันนี้ครูโด่งก็เลยนำเหรียญนี้มาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าวัน ที่ 23 นี่นะครับตุลาคม ของทุกปีนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะปล่อยวันที่ 23 ตุลาคมด้วยซึ่งวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีนี่ถือว่าเป็นวันปิยมหาราชนะครับวันปิยมหาราชส่วนวันที่ 23 ตุลาคมนี่จะเป็นวันที่ เสด็จพ่อร.5 สวรรคตนะครับ ทางราชการทางรัฐบาลจึงประกาศให้เป็นวันปิยมหาราช ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเสด็จพ่อร.5 สร้างคุณงามความดี มี ทุนาประการทั้งหมดนะครับพระองค์ทรง สร้างทั้งรถไฟทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟโทรศัพท์หรือว่าไฟฟ้าอะไรพระองค์ เป็นบุกเบิกนะครับเพื่อให้ประเทศไทยของเรา ทัดเทียมอาณายประเทศอื่นๆนะครับหรือแม้แต่เหรียญกระสาบนะครับสำหรับเหรียญกระสาบจปร.เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นพระองค์ก็จะมองว่าเหรียญนี้อาจจะยังไม่ทันสมัยนะครับจนตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญที่มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราช สำหรับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่พระองค์สร้าง คุณงามความดีให้กับคนไทยนะครับคนไทยจะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็คือ พระองค์ทรงประกาศเลิกทาสนะครับ ในวันนี้จึงเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันเหมือนกันนะครับพระองค์ทรงประกาศเลิกทาส ถ้าสมัยก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีการประกาศเลิกทาสคนที่มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายเป็นทาสนี่นะครับ ไม่ว่าจะยังไงลูกหลานก็ต้อง เป็นทาสด้วยไม่สามารถที่จะเป็นไทยสามารถทำมาหากิน อย่างได้อย่างทุกวันนี้นะครับ อย่างก็วันนี้ หลายๆคนหลายๆท่านที่มาจากต่างแดนคนไทยหลายๆคนนะครับที่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย อาจจะเคยเป็นทาสมาก่อน สำหรับรุ่นนี้ก็พอประกาศเลิกทาสก็สามารถตั้งตัวตั้งตนเป็นมหาเศรษฐี สร้าง ฐานะร่ำรวยให้กับครอบครัวได้ นี่คือบุญคุณของพระองค์นะครับ เราจึง ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับ ครับผมวันนี้หวังว่าพอจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ ครูโด่งCoinและครูโด่งChannelด้วยนะครับเพื่อที่ครูโด่งจะได้นำทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมรักเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ